คันแม่นเจ้ามีไฟใน อย่านำออก คันแม่นมีไฟนอก เจ้าอย่านำเข้า มันสิอุกอั่งเอ้า เฮาให้อั่งมโน พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ พร้อมกับวิวเดิมๆ สระน้อยไม่มีปลา ปลานอกน้ำตายหมดแล้ว ก็รอว่าจะเอามาเลี้ยงใหม่ครับ แต่ก็ไม่ใช่ใจความสำคัญอะไร ใจความสำคัญของเราก็คือ บทผญาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้รจนาไว้ แล้วก็เอามาเล่าเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจเราๆ ท่านๆ ทั้งหลาย ความหมายก็คือว่าเรื่องราวดีชั่ว ทั้งของตนและของคนอื่นไม่ควรไปแพร่งพรายให้ใครรู้ ควรเก็บไว้เป็นความลับไว้ให้ดี เพราะอาจจะนำความเสียหายไปสู่ตนและผู้อื่นได้ รวมความก็คือสอนให้ระวังคำพูด ให้รู้จักควบคุมปากของตัวเอง ว่าสิ่งไหนมันควรพูด สิ่งไหนไม่ควรพูด สิ่งไหนพูดไปแล้วมันนำภัยมาให้ สิ่งไหนพูดไปมันนำประโยชน์มาให้ ก็คือให้พินิจพิจารณาในคำพูดของตัวเอง ซึ่งนักปราชญ์ท่านหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะสมบูรณ์แบบแค่ไหน ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณได้ศักดิ์และสิทธิ์ในการเอาเรื่องของคนอื่นไปพูดต่อสาธารณชนในรูปแบบที่ไม่ดี อันนี้มันก็ทำให้น่าพินิจพิจารณาพอสมควรว่า เรื่องสิทธิส่วนบุคคล พูดง่ายๆ ว่า เรื่องของคนอื่นเราไม่ควรยุ่ง เรื่องของเราเราก็ไม่ควรไปโพธนาเหมือนกัน ถึงแม้เรื่องนั้นมันจะเป็นจริงหรือไม่จริง เราก็ไม่ควรจะไปโพลนา เพราะว่าการฟังของคนอาจจะฟังหลายแง่หลายมุม บางคนฟังแล้วก็เกิดความอิจฉาก็มี บางคนแล้วก็เกิดความสรรเสริญก็มี มันเป็นนานาจิตตัง เป็นเรื่องของสังคมมนุษย์ เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆ ดีกว่าเว้นเสียแต่ถาม จะมีประโยชน์มากกว่าที่เราไปเล่าโดยที่เขาไม่อยากฟัง เพราะว่าการเล่าไปมันจะมีประโยชน์ได้ มันก็ต่อเมื่อคนที่เราเล่าให้ฟังนั้นเขาอยากจะฟังแค่นั้น แต่ถ้าเขาไม่อยากฟังจะเป็นประโยชน์แค่ไหนมันก็ไร้ผลถ้าเขาไม่อยากฟัง ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม